สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศยามค่ำคืน อันเบิ่งเป็นตาฝนตกคือหยังนี่เบิ่งฟ้ามืดอึมครึมอยู่พี่น้องเอ้ย สิหะพาไปเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศกลางคืนยามมื้อคืนเนาะค่ะเนาะใกล้สิฮอดอั่นทุ่มแล้วล่ะเบิ่งนก เบิ่งนกบินพี่น้อง นกบินแตกมาอยู่อั่นอันพุ่นพุ่นนกแซวไปแซวมาอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งนำเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนก เขาบินมาเขาสิมาหาที่นอน เพราะว่าเขาเคยนอนหม้องนี้เนาะค่ะเนาะเขาก็เลยแซวไปแซวมาอยู่นี่คล้ายๆคือกันกับนกกันคุณมืดเบิดพี่น้องนะมันนก นกน้อยเบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนก เมฆก็ดำปื้อเลยแฮ่งแต่แฮ่งบ่ตก นกเล่นลมพี่น้องยามค่ำมาแลงมานกเข้ามารังเนาะเบิ่งเบิ่งตัวนี้ บินแซวไปแซวมาอยู่พี่น้องเนาะให้เบิ่งบรรยากาศนกเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อตัวหนึ่งบินวนไปวนมาอยู่เดี๋ยวเขาก็ผ่านมานี่เป็นแต่ฝนตกฝนตกพุ่นน่ะเขาบินแซวไปแซวมาอยู่พี่น้องพุ่นน่ะนะบินแซวไปแซวมาอยู่นกนี่ตัวหนึ่งเกาะอยู่นี่ซุมนั้นบินตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนะบินตัวใหญ่ๆบ่ทันมาอีกอยู่ให้เบิ่งตัวนี้ นกใหญ่บินไปทางไหนล่ะบุนี่เบิ่งนกน้อยตัวนี้ เขาเข้าหารังนอนเนาะค่ะเนาะเขานอนอยู่ต้นบักม่วงเขาบินแซวไปแซวมาอยู่ จับภาพบ่ได้อย่าว่าแม่นนกอิหยัง หลายตัวอยู่เด้พี่น้อง อันนั้นเขาบินมา เขาบินมา คล้ายๆคือค้างคาวก็บ่แม่น เป็นคือยังบ่มีหางนี่ บินแซวไปแซวมาอยู่ นกน้อยตัวนั้นไปแล้ว ลมลมเด้พี่น้องนะ แต่ฝนตกฝนตกแต่ว่าแฮ่งบ่ตก ฝนเป็นตาตกตาตกก็บ่ตกดอกพี่น้องเอ้ย อันทางพุ่นนั่นไฟแจ้งๆนั่นคือกันกับห้องอาหารเขาเด้อพี่น้องเอ้ย ห้องอาหารเขา โอ้อันนี้ตกลงมาหลาย เดือนสิบ่ได้อยู่แล้ว สิบ่เหี่ยวซะติน้อเนาะ ย้านต้นไม้เหี่ยวได้ไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ยไผสิมาหดให้เนาะ ก่อนไปก็สิหดซุ่มๆซะก่อนแล้วค่อยสิไปเนาะพี่น้องเนาะ หดซุ่มๆไว้ เบิ่งแหน่ บรรยากาศมืด ให้เบิ่งท้องฟ้า ทางพุ่นห้องอาหาร ลมลมเด้อพี่น้อง นกบินแจ้วไปแจ้วมาอยู่ เบิ่งบรรยากาศ นี่นกจักนกอิหยังพี่น้อง บินไวไวจักนกอิหยัง เดี๋ยวเขาสิบินมาอีก นกหยังน้อนี่เนาะ เป็นตาฝนตกก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ท้องฟ้ามันมืดอึมครึมอยู่ พี่น้องมืดมืด เดินให้เบิ่ง เบิ่งต้นไม้ต้นไหลประเดี๋ยวนี้มาขึ้น เดือนสิได้อั่น บ่อยู่แล้ว สิได้เมียบ้านแล้ว จะได้กลับบ้านแล้วไปทำธุระก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ออนซอนพี่น้องเอ้ย อันนี้คือต้นนั่นนั่นอันนั้นของป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งงามงามเขากำลังปลงยอดขึ้น ต้นสละ ต้นสละงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ บรรยากาศยามมื้อคืนนกบินไปบินมาอยู่ เขาบ่คันเข้าที่เข้าทางอยู่นก นี่แม่งามงามพี่น้องมึงนี่ ต้นนั้น ต้นน่ะงามคัก โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันกำลังใหญ่กำลังนั่นขึ้นมา อันนี้อีกต้นหนึ่งกำลังใหญ่ งามงามพี่น้องมื้อนี้ งามคัก แก้วสารพัดนึกเนาะค่ะเนาะ ของป้าเดือนมีอยู่สองต้น กำลังแตกกอขึ้นมาอีก อันนี้แก้วสารพัดนึก อันนี้ป้าเดือนเอามาจากร้านค้าเขาเจ้า อันนี้เอามาจากธนากร บัดนี้ของธนากรต้นนี้ใหญ่ของธนากรปัดตาย ธนากรก็เลยนำมาเอาอีกต้น เอาต้นน้อยไว้ให้ป้าเดือนต้นใหญ่เขาเลยเอาไปปลูก ตอนนี้ของเขากำลังใหญ่คือกันกำลังงาม มึงเนี่ย อันนี้ แก้วสารพัดนึกพี่น้อง งามคักงามเนี่ย ป้าเดือนก็สิได้เมียบ้านเนาะ ดอกสะเลเตป้าเดือนคันออกดอกมาหอมหอมนี่พี่น้อง กำลังเป็นตูมพูบูอยู่นี่ ป้าเดือนยังบ่ทันได้เห็นเขาสิออกดอกเลยบางเนี่ยเขาสิออกดอกก่อน นี่เขาสิออกดอกแล้วป้าเดือนก็สิได้เมียบ้านมื้ออื่นนี่บ่ได้เบิ่งแล้ว กลับมาค่อยสิได้เห็นเขา อันนี้มื้อนั้นกาบินมาซั่นเด้ พอบินมาแล้วเฮ็ดขนโลนพะนาปิวแว่งๆมาป้าเดือนเลยเอามาเสียบไว้นี่พี่น้องเบิ่งแหน่ บินผ่านหน้าป้าเดือนมาขนโลนซั่นเด้ ก็เลยเอาอันขนกามาเสียบไว้เนาะค่ะเนาะ บินผ่านเฮามาขนโลนเสยเลยพะนะกาก็ได้ ก็เลยเอามาเสียบไว้ อืมยามมื้อคืนงามงามพี่น้องมึง งามคัก อันนี้ก็ต้นนั่นโกศลเนาะค่ะเนาะต้นโกศล อันนี้พันธุ์นี้บ่ด่างปานใดเด้นี่อีกพันธุ์หนึ่งยังค่อยด่างพู้นพันธุ์นั้นยังค่อยด่างคักด่างแหน่ ที่ป้าเดือนขอเขามา ป้าเดือนก็มาขยายพันธุ์ โกศลเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็งามงามพี่น้องเอ้ย ใบเขาคล้ายๆกันกับอั่นแก้วสารพัดนึกล่ะแต่ว่าบ่แม่นแก้วสารพัดนึก อันนี้ก็คือกันมั้ง ป้าเดือนขออั่นเพื่อนป้าเดือนมาปลูกงามงามกำลังสิเริ่มขึ้นมา เขาติดเหรอ เบิ่งพี่น้อง งามเลย นี่ต้นแสงเงินแสงทองที่ป้าเดือนขยายพันธุ์ เดือนก็สิจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้า ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend Thank you thank you see you next time ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ